และนี่คือ สาม วิธีที่โชว์ความเป็นมืออาชีพทำให้ลูกค้าเชื่อถือคุณครับสามเทคนิคนี้มีอะไรบ้างครับ เทคนิคที่หนึ่งครับคือการเริ่มต้นด้วยการให้ความรู้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้ความรู้กับลูกค้าลูกค้าจะรู้สึกว่าคุณเป็นมืออาชีพ การให้ความรู้เช่นอะไรครับ คุณลูกค้าครับ ตอนนี้คุณลูกค้าเนี่ยจะต้องระวังพรบตัวใหม่นะครับ ซึ่งกำลังจะออกมาในปี หกสี่ เป็นพรบที่จะ ป้องกันเรื่องนี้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 จะต้องระมัดระวังเรื่องนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้ความรู้กับลูกค้า นั่นคือ ลูกค้ารู้แล้วว่าคุณคือมืออาชีพ คุณเกาะติดสถานการณ์จริง ๆ ครับ และเทคนิคที่สองเลยคือใช้คำถามโชว์กึ่นคำถามโชว์กึ่นคืออะไรครับ คือคำถามที่จะโชว์ว่า คุณเนี่ยรู้จริงในวงการ ต้องเป็นคำถามปลายปิดครับ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าใช้สารสกัด เอ บี ซี หรือ ซี ดี เอฟ ครับ ไม่ได้บอกว่าคุณลูกค้าใช้สารสกัดอะไร คุณลูกค้าใช้สารสกัดตัวนี้หรือตัวนี้ดังนั้นคำถามคนที่สามารถถามคำถามแบบนี้ได้ คือคนที่เป็นตัวจริงของวงการ คุณลูกค้าใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Android หรือ Windows ครับ นี่คือคนต้องรู้จริงว่ามันมีระบบที่มันทำได้มีแค่สองระบบ และเทคนิคที่สามครับคือการบอกสิ่งที่ลูกค้าต้องระวังครับ คุณลูกค้าครับถ้าทำแบบนี้การนำเข้าแบบนี้อาจจะต้องระวังเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ คนที่จะบอกว่าจะต้องระวังเรื่องอะไรได้นั่นคือคนที่คลุกคลีอยู่ในวงการครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกลูกค้าว่าคุณลูกค้าต้องระวังเรื่องอะไร มันทำให้ลูกค้ารู้ว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญครับ ดังนั้นถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถ add ที่ at sign Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ